ต่อย
ไม่ถ้าถ้าเจอหลังอ่อนอ่ะ
เอาดิต่อยสามมาดิใครก็ได้เร็ว ต่อยบ้าใครต่อยวะบอลไหมอยากต่อยวะไหม
ไม่ได้ทำตามนะ
เออ
เฮ้ยลองลองลองต่อยกันที่สองคนลองต่อยกันดิลองต่อยนะ
ที่นี่แม่งแปลกปะแปลกนะเว้ยแปลกกว่าเราอีก
ไม่รู้อ่ะแต่ได้ข่าวว่ามีอีกโลกหนึ่งที่เหมือนเราชิบหาย
ใช่เหรอ
แต่หาไม่เจอก็พวกที่มาในปลาเก่ามันต่อยมา
แม่งครับกูมีไฟเลยวันนี้
มีไฟ
ได้เหรอได้หนึ่งมีไฟเลย
ได้ เอ มาเออไอสัตว์แล้วตีติดด้วย
ขายกี่ชิ้น
ขาดสองขาด บี กับ ซี
ได้ เอ มาตีติดตีแบบว่ามันตีติดห้าสิบห้าสิบ
โอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเปิดให้
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่
เฮ้ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ไม่ยากเกินไปนะ
ยากไหมเจ็ดสิบห้าก็ไม่ไม่รู้อ่ะ
เกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดถ้าเข้าใจเว้ย
แต่หาของ
จะงัดได้
ของยากอะดิ
หาของยากก็
ไม่มีใครต่อยเลยบนเรื่องไม่หาที่สามสามอ่ะ
นี่ไงมันไม่ทำต่อยอ่ะไอ้นี่ใครวะ
ไม่รู้
จะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
เอเลี่ยนมั้ง
เอเลี่ยนใช่เอเลี่ยนปะ มึงมึงหาทีมต่อยที่สามสามมึงไม่ ไม่มาโคอะไรวะ อยู่สต็อปมาโค
แล้วมาโคเหรอ เออเออสำหรับเฮียเฉินเจ็ดสิบห้ายากใช่ปะ เออก็จริงนะตีแสดงไม่ติดเลยเฮีย
อยู่ฝั่งยี่สิบห้า
เฮ้ยตัวเบี้ยว
ยังไม่วิธีแก้ตัวเบี้ยวเลยนะ
เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยมัน
หาไม่เจอ ตัวเบี้ยว
เอเลี่ยนต่อยโหดจังวะ
เออ
เอเลี่ยนเหรอ ต้องแบบคนพิเศษเออเจ็ดสิบแต่ผมเจ็ดสิบห้าโอกาสชนะผมว่าเจ็ดสิบห้าโอเคเลย
เจ็ดสิบห้า ถ้าให้พี่แบงค์ตีทุกอย่างก็นานอยู่อ่ะ
มันต่อยหมัดที่สองไม่ได้วะของกู
อะไรวะหมายถึงอะไรหมัดที่สอง
ต่อยแบบแรกๆกันอะแล้วหมัดที่สองกูพลาด
มึงก็อย่าพยายามให้พลาดน้อยดิ
อะไร
เอาไม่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 
เอาอะไรอ่ะ ลูกบอลเหรอ
คุยกับใครวะพี่บัง
เปลี่ยนแม่หมามันเห่า
นี่กูตอก
เอาอะไรลูกบอล
เออ
ตัวเอียงนี่แม่งน่าเบื่อสุดเลยนะของเกาะแตกอะบอกให้ น่าเบื่อที่สุดในเกาะแตกแล้วไอตัวเอียงอะอุตส่าห์เกาะแตกถูกจังหวะแต่ตัวตัวเอียงไอเหี้ยมันคือเหี้ยเหรอ
อยากจะสวนสนุกสนุกใช่ไหมสวนไปสวนมาเออแต่ไม่เอียงไอ้เหี้ย
แล้วมันเอียงนะมัน เอาจริง
ต้องเด้งเด้งไปเด้งกลับเรื่อยๆไอ้มันตายห่า
มันไม่มีคนต่อยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เรื่องไอ้เหี้ยเด็กเว้น
น่าจะดับยาวดูทรงแล้ว
ว่าลิตี้บอกเปิดแล้วนี่
น้องเชี่ยไปฝึกมาขอร้อง
ผมยังหาซื้อไม่เจอเลยพี่
ยังไม่เปิดเลย
ได้หรอ
แต่
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่เปิดครับแป๊บนึงพี่ได้
เฮ้ยมันไม่มีใครสามสาม
ข้อมูลเลยก่อน
ไม่รู้อ่ะเขาอาจจะไม่ชอบต่อยสามสามกันเปล่า
เฮ้ยต่อยสามสามไหมครับต่อยสามสามไหมฮัลโหล
มึงชวนใครเขาอ่ะ
ต่อยสามสามไหมฮัลโหลครับพ่อหนุ่มหนองหนองบัวลำพู
เรื่องสาวยาว
ปากดีนะมึงปากดีจัด
หนองบัวลำพูด้วยเหรอ
หนองบัวลำพู
ฮัลโหลสามสามไหมครับน้องๆว้าวสามสามไหม
พูดมันดีๆมันไม่ต่อยมึงลองกวนส้นตีนใส่ไปเดี๋ยวเลี้ยง
แล้วมันเอาจริง
โวยวาย
มัน
โวยวาย
ปากกันบานเลย
ตะคอกอะตะคอก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้โทนี่สามสามมาแล้ว
มาดิ
เอาจริงเนี่ยเป็นแล้วหลอกไอ้นี่เปิดแล้ว
เฮ้ยหลบหลบหลบไหนไอ้เนี่ยตัวสำรองหลบไหนนะ
เปิดแล้วเปิด
สามสามครับไปรอเลยครับไปไปรอรับหน้าไว้เลยครับ
กูจะดำกูหายแน่
เออมึงเอารถใส่เขาด้วยด้วยเอารถใส่เขาด้วย
ตัวสำรอง ไอ้บุญเรื่องบอกตัวสำรองดิบอกตัวสำรอง
จีจีจีเฉยก่อนนะน้องง่ายๆเดี๋ยวพัฒนาเยอะกว่านี้เดี๋ยว
โชว์เอาพี่โชว์พี่โชว์ไม่ใช่แม่งไปจะตายเลยนะ
ไอ้บุญเรื่องบอกดิเกมตัวสำรองหน่อย
ไม่เขาจะเล่นหรือเปล่าวะ
หมัดแม่งแปลกๆวะมันช้ากว่าเราเยอะเลยนะเว้ยหมัดประเทศเราไวชิบหาย
ก็อยากได้คอเต่าอ่ะ
โอ๊ย
ใจเย็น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 
คอเต่าขอตอนไหนวะ
ฮะ
แล้วเรากลับกันกันเลยเพื่อน
นี่มันทีมนอกบ้านเหรอ
ก็แค่กลางทะเล
ฉันอยู่กลางทะเล
มีน้ำกับทรายไงโอ้
แล้วพอต้นนี่ใครปลูกกับพี่
อยู่นิ่งน้องเดี๋ยวพี่เปิดเอง
ตอนกับต้นพวกจะทำมั้ง
มันลุมกู
ไหวมึงไหวมึงไหวบุญเรือง
เดี๋ยวฉันเปิดเองเหรอ
กูศอกอ๋อลบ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 น้องเหล่าด้าไว้เลยเหล่าด้าเลยเหล่าด้ารอเลยน้องเหล่าด้าเลยน้องชายนี่นี่นี่
โอ้ไอ้เหี้ยมันพุ่งไปหามึงอีกแล้ว
นี่เอากระบาดีมึงอ่ะก็ดีมาล่ะดีมาล่ะเนี่ยนี่
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยสวยสวย
กูช่วยแล้วบุญเรืองกูช่วยแล้วกูช่วยแล้วบุญเรือง
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยขาวมาตามกูยับเลยอ่ะ
มันโดนกูเละเละเลย
ไม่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 ต้องร้องน้องโอ้โหโอ้โหไม่ต้องร้องน้องดิเจอตัวหลักตัวตัวเต็งไงดิเจอตัวหลักตัวเต็ง
ตายหนึ่งบุญเรืองกูเองมา ไปสองแล้ว
ตัวนี้มัดเดียว
เฮ้ย
ได้มัดเดียว
สองสองสอง
เออ
แชมป์ว่ะไอ้เหี้ยแชมป์ว่ะดีกรีแชมป์ว่ะ
แชมป์
ปากดีจัดปากดีจัด
ดีกรีแชมป์ว่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันต่อยมันต่อยไปมันมันพูดไปด้วยนะเว้ย
A R D E L หนึ่ง
ว่าไม่มีใครเขาล้มดีกรีแชมป์พวกเราลงว่ะสามคน
มึงอย่าเพิ่ง
บอสตี้ตี้ส่งเข้าประกวดเหรอ
ไอ้เหี้ย มึงอย่าดีใจไปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเก่งๆนี่นั่งสวยว่ะ
แพ้มาทีไอเขาไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่วาวไอ้หัวหัวม้าก่อนเลยง่ายๆหน้ามันยุ่แน่เอาดิไม่ไล่ใช่ไหมกูจะได้ต่อยเพื่อนมึง
เฮ้ย
เอาดิ
ว้าว เฮ้ย
ไอ้ไอ้ม้าไม่ไหวกับกูแค่นั้นมันเจาะเกาะกูเรื่อยๆนี่เจาะเกาะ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  นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เวกเวกวาวผู้หญิงเองมันลุมกูมันลุมกูโทนี่มันไม่ไหวกับกูจริงๆไอ้ไอ้ม้าไอ้ม้าไอ้ม้าเลือดเหลือน้อยมากไอ้ม้าเลือดเหลือน้อยมาก
เรามากูมา เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงแม่งสาวกูเซิงเลยอ่ะ
ผู้หญิง
แม่งสาวกูเซิงเลยอ่ะ
ผู้หญิงชนหลอดแล้ว
ไม่ไหววะมันไม่ไหววะ
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอามาดิ นี่นี่เฮ้ยย่าเราเราไม่ค่อยเอากัดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไปถีบศพเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูว่าถ้าเรามาแข่งจริงเราแรงหนึ่งนะเว้ย
ใครบอก
ไอ้โทนี่
ใครเขาคนมันบอกมึงว่าเอ็ดแม่
ไม่ไม่มึงเชื่อกูเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้ต่อยอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย
แรงหนึ่งจ้าใครก็ได้จ้าแรงหนึ่งจ้าอยู่นิ่งๆน้องเดี๋ยวพี่เปิดเอง อยู่นิ่งๆน้องพี่เปิดเองเฮ้ยกูกูโดนมาสาวนี่นี่ นี่ไง แลกหมัดแลกเวียง เฮ้ยหมัดมันช้ามาก แลกหมัดแลกเวียง
แพ้กูนะอย่างเงี้ย
นี่แลกหมัดแลกเวียงนะน้องแลกหมัดแลกเวียงนะน้อง น้อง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 เซนะ น้องดูจากน้องน้องเซนะ พี่อยู่นี่น้องนี่ นี่ขอจิ้มแบบ autopilot ขอจิ้มแบบ autopilot นี่นี่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตาย
ไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยแรงหนึ่งว่ะไอ้เหี้ย เราเต็งหนึ่งไปเอ็ม โอ้ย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 พวกที่นี่น่าตึงว่ะดูดิมาด้วยความมั่นใจ จิ้มเบ้ากันเลยแล้วกันนี่ นี่ มันเล่นมาเซกูเฮ้ยพวกมึงไหวใช่ไหม
ไม่ไหว
มันตึงใช่ปะ
กูก็โดนเพื่อนกูโดนเยอะเลยอะ โดนเยอะมากเพื่อน โดนเยอะเกินอะ เฮ้ยทำไมกูกดต่อยไม่ได้วะเฮีย
เอ้ยไหวใช่ไหมเกียวไหวใช่ไหมกูดีว่าอยู่กูดีว่าอยู่ไหวใช่ไหม
กูบัม
ไหวใช่ไหม กูดีอยู่กูดีว่าอยู่เลย
มันเหลือเม็ดเดียวปะวะ